Hi, I'm Aj.Payorm Chubundit. You can call me Susie.
อาจารย์ปนัดดาโกยทางกูล You can call me อาจารย์หยกนะคะ และเราสองคนนะคะมาทำอะไรคะ
และเราสองคน มาสอนวันนี้ค่ะ
ใน unit ที่
2
2 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Food for Health นะ ในเรื่องของ food เนี่ย เราจะแบ่งออกมาเป็น vegetable
ผัก
โอเค fruit
ผลไม้
แล้วก็มี
เนื้อ
drink
เครื่องดื่ม
แล้วก็เกี่ยวกับ health problem ก็คือ
เกี่ยวกับ
สุขภาพเนาะปัญหาสุขภาพใช่
สุขภาพแล้วก็ปัญหาสุขภาพค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราจะเรียนคำศัพท์อะไรกันบ้าง แล้วก็บทสนทนาอะไรกันบ้าง ตามไปเลยอ้าว
ไปเลยค่ะ
ว่าแต่เราจะสอนใครอะคะ
สอนนักเรียนสิคะ
แต่เราไม่มีนักเรียนเลยเห็นไหม
อ้าวนักเรียนไปไหนหมดคะ
ก็ตอนนี้นักเรียนกักตัวอยู่บ้าน เพราะตอนนี้มีโควิด
โควิด -19
ใช่หรือโควิด -19 นั่นอาจารย์สองคนก็เลยมาทำการสอนออนไลน์กันใช่
ออนไลน์ค่ะ
และก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะ พวกเราสองคนมีอะไรให้คะ
มีบททดสอบก่อนเรียนค่ะ หรือ pre-test
ใช่ เพื่อทดสอบความรู้พื้นฐานทางด้านคำศัพท์นะคะ ว่าในบทนี้นักเรียนเนี่ยมีความรู้พื้นฐานเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวอาจารย์จะมีคำศัพท์ให้ทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน
5คำค่ะ
ใช่ 5 คำด้วยกัน ให้เด็กๆลองเดาดูซิว่าเราแปลออกไหม เราแปลได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ข้อแรก อาจารย์เอาคำว่า แตงกวา แตงกวาคือคำว่าอะไรเอ่ย cucumber หรือคำว่า cabbage
ข้อที่2น้ำอัดลม soda pop soda pop นะคะกับ Energy Drink เลือกนะคะเลือกดีๆนะคะ
ข้อที่ 3 ฝรั่งคือคำว่าอะไรเอ่ย guava หรือ star fruit เลือกเลยค่ะ
ข้อ4แล้วนะคะ อาจารย์ขอคำว่า ไอค่ะ ไอนะคะ cough cough คำที่2 fever fever
และในข้อสุดท้ายนะคะ อาจารย์ขอคำว่าปลาดุกคำไหนเอ่ย catfish หรือ fermented fish เลือกเลยค่ะ และเดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้สถานที่ในการถ่ายทำนั่นก็คือร้าน
ร้านอาหารหลังวิทยาลัยค่ะ
โอเค ร้านป้าเจี๊ยบนั่นเอง MEAT meat ตัวนี้จะแปลว่าเนื้อสัตว์ต่างๆ ซึ่งเนื้อสัตว์ต่างๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง meat กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง
ป้าเจี๊ยบขอกะเพราเนื้อที่หนึ่งนะคะ กะเพราเนื้อไม่มีจ้ะ
เนื้อวัวเนี่ยเราจะเรียกว่า beef ค่ะ
Beef
beef
ถ้าจะพูดถึงเนื้อวัวนะคะนักเรียนจะพูดถึงคำว่า beef B E E F เนื้อวัวค่ะ แต่เอ๊ะบางคนสงสัยว่าจะใช้คำว่า cow ได้ไหม ไม่ได้นะคะนักเรียน cow แปลว่าวัวเป็นตัวค่ะลูก
เนื้อวัวมันจะมีเลเวลของความสุกนั่นจะมีอะไรบ้างคะ
อ่ะ การปรุงสุกนะคะ คือดิบค่ะ
ดิบ โอเค ดิบภาษาอังกฤษนั่นก็คือคำว่า raw raw ที่แปลว่าระดับความสุกที่มันดิบเลยก็คือเป็นเลือด เป็นเลือดเลือด แล้วถ้าเกิดมันเพิ่มมาอีกนิดนะคะ
สุกนอกดิบในละคะน้องหยก
สุกนอกดิบในแปลว่าต้องมีขอบสีน้ำตาลข้างนอก แล้วก็มีระดับความสุกที่มันเป็นเลือดเลือดข้างในใช่ไหมคะ อันนั้นเขาจะเรียกว่า rare ค่ะ
แร
ใช่ rare ก็คือ rare
ค่ะ แล้วถ้าสุกปานกลางล่ะคะ
ถ้าสุกกลางๆขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเรียกว่า medium ค่ะ
แล้วถ้าสุกเลยล่ะคะน้องหยก
สุกไปเลยคือไม่กินดิบเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนั้นเขาจะเรียกว่า well done ค่ะ
well done
well done raw rare medium แล้วก็อันสุดท้ายเป็น
medium well done
โอเคป้าเจี๊ยบมีหมูไหมคะ
พริกหมูเหรออาจารย์
ดูป้าเจี๊ยบมีหมูทั้งตัวเลยเหรอคะ
มีหมูเป็นชิ้น
อ๋อ ถ้าเป็นพริก มันคือหมูทั้งตัวเลยป้าเจี๊ยบก็คือเอาหมูอุดอุดมาทั้งตัว
อูดอูด
แต่ถ้าพริกแบบไหนนะ อ๋อ หมูเป็นชิ้น อันนี้เขาเรียกว่า pork ค่ะ pork P O R K pork แปลว่าเนื้อหมูนั่นเอง
อีกอูดอูดไม่เอาค่ะทั้งจานใส่ไม่หมดนะคะ
กิน pork นะคะ ค่ะ ถ้าเกิดเป็นพริกนี่มาทั้งตัวเลยค่ะ
อูดอูดมาเลยค่ะ
กระทะไม่พอแน่นอน เขาเรียกว่าสัตว์อะไร
อ๋อ
ไก่ ไก่ภาษาอังกฤษนั่นคืออะไรป้าเจี๊ยบต้องรู้แน่นอนเลยป้าเจี๊ยบ chicken โอเค chicken แต่ถ้าเกิดเอาที่ถูกเลยนั่นก็คือคำว่า chicken chicken chick
Chicken ปีกไก่แล้วคะน้องหยก
ปีกไก่ใช่ไหมคะ ถ้าปีกไก่ ปีกไก่ต้องใช้คำนี้เลยค่ะ chicken wing chicken wing แปลว่าปีกไก่
Chicken wing
ถ้าปีกเนี่ย หนูว่าน่าจะไม่พอนะคะ มันต้องมีน่องไก่ด้วยถ้าน่องไก่เนี่ย
น่องไก่
มันจะมีลักษณะหน้าตาเหมือนไม้ตีกลอง จะเรียกว่า drum stick drum stick อาจารย์พยอมหาอะไรคะ
ดรัม หาปลาค่ะ
หาปลา ปลาภาษาอังกฤษอะไรเอ่ย
Fish
fish โอเค
Catfish แปลว่าปลาดุกนะคะ แล้วถ้าเกิดครูอยากกินปลาร้าล่ะคะ
ถ้าอาจารย์อยากกินปลาร้าต้องพูดคำนี้เลยค่ะ fermented fish มันแปลว่าปลาร้านั่นเอง
Fermented fish ปลาร้าค่ะ
กุ้งนะคะมีสองอย่าง มีสองคำด้วยกัน ก็คือคำว่า shrimp
ชิม
shrimp
ชิม
shrimp เนี่ยแปลว่ากุ้งตัว
กุ้งตัวเล็กค่ะ
เล็กเนาะไซส์เล็ก แต่ถ้าเกิดไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ย เขาจะเรียกว่า prawn
Pork
prawn ก็จะเป็นกุ้ง
pork
แต่ถ้าเกิดว่าเราไปเน้นตัว R ที่ข้างหลังจะเป็น porn
Pork
porn อันนี้จะเป็นหนังโป๊หลังจากนี้นะคะเราจะต้องระวังว่าเราจะใช้คำว่า porn หรือ
Pork
porn
Pork
ไม่เหมือนกันนะ กุ้งกับหนังโป๊ไม่เหมือนกันนะจ๊ะ
โยกทำอะไรอ่ะ โอ้ยหมกอะไรอยู่ตรงนี้คะ
คำว่าหมึกภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือคำว่า
Squid
squid squid แปลว่าหมึกนะคะ
Squid หมึก
แต่หนูเคยเจออีกคำหนึ่งนั่นก็คือคำว่า octopus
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 ก็คือ octopus ที่เราออกเสียงกันใช่ไหม ถ้าเป็น octopus ตัวนั้นจะแปลว่าหมึก
หมึกยักษ์ค่ะสิ่งที่เราขาดไม่ได้ในครัวคืออะไรคะ
แบบปลาหมึกยักษ์ ไข่นะคะ
Egg
ค่ะ ไข่ภาษาอังกฤษนั่นคือ egg
Egg
ซึ่งไข่เนี่ยสามารถรังสรรค์เมนูได้หลายอย่างเลยนะคะ เช่นอะไรบ้างคะอาจารย์พยายามที่อาจารย์พยายามทำ
Boil egg
boiled egg boiled egg นั่นก็แปลว่าไข่
ไข่ต้มนั่นเองค่ะ
ต้มซึ่ง boil นี่แปลว่าต้มนะคะ
ต้มค่ะ ทุกเช้านะคะ เราชอบดาวอะค่ะ
นั่นก็คือการดาวไข่นั่นเอง fried egg เลยแปลว่าไข่
ไข่เกี่ยวกับไข่อะค่ะ ออมเล็ต
omelette นั่นเอง omelette แปลว่าไข่เจียวนะคะ
ไข่เจียว
ไข่เจียวต่างชาติกับไข่เจียวในไทยค่อนข้างต่างกันนิดนึง แต่ว่าเรียกเหมือนกัน vegetable vegetable นะคะ vegetable ออกเสียงดีๆนะ ไม่ใช่ vegetable นะต้องเป็น vegetable vegetable ดูปาก
Vegetable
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 เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามีผักอะไรบ้างในร้านป้าเจี๊ยบนะคะ อะไรเอ่ย อันนี้
มะเขือเทศ
tomato ฝรั่งเข้าใจเหมือนกัน แต่ถ้าเอาให้ถูกก็คือ tomato
Tomato
tomato tomato
Tomato
หอมภาษาอังกฤษนั่นคือคำว่า onion
Onion
onion นะคะปกติเราจะเจอคำว่า
Onion นะคะ
onion ใช่ไหม ไม่ก็อเจินอเยินแต่จริงๆแล้วมันต้องอ่านว่า onion onion แปลว่าหัวหอมใหญ่นั่นเอง
Onion อ่ะ หัว กะหล่ำปลี
Cabbage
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 ค่ะ cabbage ต้องมีเจอด้วยเนาะ แปลว่ากะหล่ำปลีเนาะ
กะหล่ำปลี
ผักกาดขาว
ผักกาดขาวภาษาอังกฤษอะไรรู้ไหมพี่นุ่น
ไม่รู้อ่ะ
ผักกาดขาวหรือเปล่า ไม่ใช่ ผักกาดขาวภาษาอังกฤษคือ white cabbage
White cabbage
white cabbage
White cabbage
ต้องมีด้วย
ต้องมีเฉอด้วยเหรอ
ใช่ต้องมีจุ่
White ที่แปลว่าขาวอะนะ
ใช่ไว้ขาวก็ผักกาดขาวเลยใช่
อ๋อผักกาดขาวตรงๆเลย
เพราะว่าลักษณะมันเหมือนกะหล่ำปี ก็เลยใช้คำว่า cabbage ได้เหมือนกันก็จะเป็นใช่หรืออีกอย่างหนึ่งเขาจะเรียกว่า
อ๋อแต่มันขาวโอเค
Chinese cabbage ก็ได้
Chinese cabbage
เป็นจีนๆเป็น
อ๋อ
Chinese cabbage หรือ white cabbage
อืม
นั่นเองเนาะ ก็คือผักกาดขาวนี่ อาจารย์นุ่นสาขาการตลาดนะคะ สวยและรวยมาก ไม่รู้ว่าเล่นอะไรกันนะคะ
มะนาว
มะนาวนะคะ มะนาว ภาษาอังกฤษนั่นก็คือ lime lime
Lamb
L I M E
M E
ไม่ใช่เลมอนนะคะ เลมอนน่าจะเป็นลูกสีเหลืองๆ
เหลืองเหลือง
อันนั้นเป็นเลมอน แต่อันนี้อีกทีนึงอ่านว่า lime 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 แปลว่า
I M E
มะนาวสีเขียวเขียวลูกเปรี้ยวๆแบบนี้เนาะอย่าผิดนะไม่ใช่เลมอนนะคะ
มะนาว อะไรคะเนี่ย
chili นะคะ chili แปลว่าพริกนะคะ
พริกค่ะ ใช้ประกอบอาหารรสจัดจ้านค่ะ
แตงกวาภาษาอังกฤษอาจจะยากหน่อยนะคะ ช้าๆเนาะอันนี้อ่านว่า cucumber เอาให้กระชับกว่านี้คือ cucumber
Cucumber
cucumber โอเค
cucumber
cucumber แปลว่า
cucumber แตงกวานั่นเองค่ะ
แตงกวานั่นเอง
lemon grass
โอเค lemon grass นะคะ แปลว่าตะไคร้ตรงนี้ต้องให้หนูไปปักเวลาฝนตกเลย
ตะไคร้ค่ะ ไม่ให้ฝนตกเอาไว้ใส่ต้มยำค่ะ
หนูปักไม่ได้หรอ
ไม่ต้องค่ะ Garlic
ใช่ค่ะคำว่า garlic นั่นแปลว่า
garlic
กระเทียมนั่นเองนะคะ morning glory morning glory แปลว่าผัก
Morning glory ผักบุ้งค่ะ
ช่วยบำรุง
สายตา
สายตานั่นเอง
ค่ะ
คะน้าค่ะ
Kale
Kale เหรอคะค่ะ
Kale
อันนะเย็ดอันไม่ใช่เหรอคะ
yes อันนะโอ้ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อที่ถูกต้องนั่นคือคำว่า
Kale ค่ะ
kale นะคะ kale เดี๋ยวเราจะไปสอนเรื่อง
Kale ค่ะ
drink ก็คือเครื่องดื่มนะคะ ที่ร้านป้านอมกัน นี่คือร้านป้านอมนะคะ จะมาสั่งเครื่องดื่มที่นี่กินเนาะนี่น้ำอัดลม
เอ water ปั๊มแก๊สใช่ไหมคะ water น้ำ
Water
ปั๊ม อัด แก๊สลม ใช่แล้วค่ะ
Water ปั๊มแก๊สไม่ใช่ค่ะ Water ปั๊มแก๊สไม่ใช่น้ำอัดลมนะคะแต่จริงๆแล้วต้องเป็น
เอาเหรอคะ โอ้ค่ะค่ะ
soft drink soda pop หรือ pop soda ถึงจะถูกนอมหนูขอทีนึง
ค่ะ นี่ไงคะอาจารย์
โอ้โห ให้สองที่เหรอ
ค่ะสองทีเลย
โอ้โหป้านอมให้สองทีเลย นี่คือคำว่า tea นะคะ tea ภาษาอังกฤษนั่นก็คือคำว่า ชาเนาะคำว่าชา เอาสองสาวโชว์นม เอานมภาษาอังกฤษอะไรคะ
Milk
milk โอเค ให้ลองสอนป้านอมหน่อย
อ่ะประนอม milk
Milk milk milk
โอเค milk คือด้วย milk
milk
ต้องดื่มชูกำลัง energy drink เนาะ energy drink
Energy drink
แปลว่าอะไรนะคะป้านอม เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มชูกำลัง
เครื่องดื่ม ชูกำลัง
น้ำดื่มเนาะ น้ำที่เรากินได้นี่คือคำว่า
Drinking water
drinking water drinking water แปลว่า
Drinking water
น้ำดื่มน้ำสะอาดที่เรากิน
น้ำดื่ม
Coffee.
Coffee นั่นน่ะ coffee
Coffee Coffee
Yes, coffee.
coffee
Oh, good job.
ปกติเราจะพูดคำว่า coffee เนาะ เราเปลี่ยนใหม่เป็นอะไรนะคะ
Coffee.
Coffee เก่งมากแล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับส่วนของ food เนาะเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเรื่อง health problem แต่อาจารย์ขอทวนเรื่องของ food เมื่อกี้ก่อนว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เรื่องแรกเลยที่อาจารย์สอนไปแล้วนั่นก็คือเรื่อง vegetable
ผักต่างๆ
meat
และเนื้อ
ค่ะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเมื่อกี้ที่เราสอนกันไปคือเรื่อง drink ก็คือเรื่อง
เครื่องดื่มค่ะ
ส่วนต่อไปที่อาจารย์จะไปถ่ายเนี่ยก็จะอยู่ในส่วนของบทที่ 2 เหมือนกัน แต่จะเป็นส่วนของ health problem เดี๋ยวอาจารย์จะไปถ่ายกันในโรงเรียนเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงกันต่อนะคะ
ตามมาเลยค่ะ และตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในวิทยาลัยแล้วค่ะ
โอเค แล้วในส่วนถัดไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ health problem health problem ก็จะเกี่ยวกับสุขภาพเนาะ
ค่ะ
โอเค เราจะมีทั้งคำศัพท์ แล้วก็จะมีทั้งการ
สนทนา
สนทนานะคะอ้าวไปรับชมรับฟังกันได้เลย
ไปเลยค่ะ
อาจารย์พยอมเป็นอะไรคะ
ปวดหลังค่ะน้องโยกโอ้
ปวดหลังภาษาอังกฤษนั่นก็คือคำว่า backache
Backache.
Backache
Backache.
โอเค อันนี้คือปวดหลัง แต่ตอนนี้หนูว่าปวดหัวกับอาจารย์พยอมมากเลย อาจารย์พยอมคะ ปวดหัวภาษาอังกฤษนั่นก็คือคำว่า
Headache.
Headache เนาะ headache แปลว่า ปวดหัว
ปวดหัวหรือปวดศีรษะค่ะ
หนูก็ ใช่ หนูว่าปวดหัวกับอาจารย์พยอม headache มาก ๆ เลย ถัดไปคือคำว่า
Fever.
fever fever
Fever.
Fever แปลว่า เป็นไข้แบบนี้ แต่บางคนเป็นไข้ก็จะมีอาการ
เจ็บคอค่ะ
ใช่แล้ว ภาษาอังกฤษคำว่าเจ็บคอ นั่นก็คือคำว่า sore throat sore throat เนาะใช่ sore ตัวนี้แปลว่าเจ็บ แล้วก็ throat แปลว่าคอ รวมกันเป็น sore throat
เจ็บคอ
ปวดฟัน ฟันภาษาอังกฤษนั่นก็คือคำว่า tooth
Tooth.
Tooth
Tooth.
ปวดฟันเราก็เลยต้องเป็น toothache
Toothache.
Toothache
Toothache.
เก่งมาก toothache แปลว่าปวดฟัน
Cough.
Cough นะคะ cough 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 แปลว่า ไอนะคะ ไออย่างที่อาจารย์พยอมเมื่อกี้คือ
ไอค่ะ
acting ไม่ใช่ของจริง อันนี้ไม่ได้เดินแบบนะคะ แต่ว่าอาจารย์ปวดท้อง ปวดท้องนะคะ ภาษาอังกฤษนั่นคือคำว่า stomachache
Stomachache.
Stomachache
Stomachache.
Stomachache
Stomachache.
เก่งมาก stomachache แปลว่าปวดท้อง
ปวดท้อง
ผลไม้ภาษาอังกฤษนั่นก็คือคำว่า fruit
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 ผลไม้
มันต้องมีตัว r ตรงกลางนะ fruit ถ้าเกิดไม่มีตัว
Fruit
r เราจะพูดเป็น foot foot แปลว่าอะไรคะ
เท้าค่ะ
เท้าเลยค่ะ เราจะกินเท้าหรือเราจะกินผลไม้คิดดีๆนะ
Fruit
ถ้าเกิดว่าเป็นผลไม้เราจะพูดว่า fruit
Fruit
fruit fruit fruit เนาะไม่ใช่ foot foot เนาะ fruit
Fruit
โอเค fruit แปลว่าผลไม้ เดี๋ยวเราจะไปรู้จักกับชนิดของผลไม้ทั้ง5สีและผลไม้ประเภทแรกเราจะมาพูดถึงผลไม้สีแดงนั่นก็คือ red color นะคะ ผลไม้สีแดงเนี่ยที่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับสมองของเรา
ช่วยทำให้หัวใจแข็งแรงขึ้นค่ะและลดโอกาสการเป็นมะเร็งนะคะยัง ลดอาการปวดข้ออักเสบและปวดข้อค่ะ
ตัวอย่างผลไม้สีแดงนะคะ ก็จะมี watermelon แปลว่าแตงโมนะคะ strawberry ปกติชอบอ่านว่า strawberry ใช่ไหม แต่ให้เปลี่ยนไปนิดนึงเป็น strawberry strawberry แปลว่าสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะ
Strawberry
apple
Apple
apple แปลว่า apple นั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง cherry
Cherry
cherry แปลว่าเชอร์รี่นั่นเอง ผลไม้สีที่สองนะคะ นั่นก็คือสีส้มนั่นเอง
ส้ม
สีส้มภาษาอังกฤษนั่นก็คือมี
ผลไม้กลมสีส้มช่วยปกป้องดวงตาและปกป้องสายตาเราค่ะ
คุณค่า นอกจากนี้ก็ยังทำให้ลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งนะคะ แล้วก็ยังเพิ่มภูมิคุ้มกันให้เราอีกด้วย ยกตัวอย่างผลไม้สีส้มนั่นก็คือประเภทแรกเลยส้มแน่นอน ส้มก็ต้องมีคำว่า orange
Orange
orange แปลว่า
ส้มค่ะ Papaya มะละกอนั่นเองค่ะ
ส้ม มะละกอ peach
Peach ลูกพีชค่ะ
ลูกพีชผลไม้ในกลุ่มที่ 3 นะคะ สีเหลือง สีเหลืองภาษาอังกฤษนั่นก็คือ yellow
Yellow
yellow นะคะ
ลดอักเสบในร่างกายค่ะและลดความเสี่ยงการเกิดโรคมะเร็งนะคะ
นอกจากนี้ในการวิจัยนะคะ พบว่าการทานผลไม้สีเหลืองเนี่ยจะช่วยให้ทางเดินหายใจของเราเนี่ยทำงานดียิ่งขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันแรกเลยนั่นก็คือ banana banana นั่นก็คือ
Banana กล้วยนั่นเองค่ะ
กล้วยนั่นเองไม่ใช่ banana นะคะ banana banana กล้วย
Banana
star fruit
Star fruit
star fruit
ติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อ
อะไร
Star fruit มะเฟืองค่ะ
มะเฟืองไม่ใช่ผลไม้ดาวนะคะ มะเฟือง star fruit pineapple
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 สับปะรดค่ะ
pineapple แปลว่าสับปะรดผลไม้ประเภทที่ 4 นะคะ นั่นก็คือสีเขียวนั่นเอง green นะคะ
ค่ะ
green สีเขียว และผลไม้สีเขียวนะคะ มีคุณค่าทางโภชนาการนั่นก็คือ เป็นศูนย์กลางที่สามารถต้านโรคมะเร็งได้นะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นคือเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกอีกด้วย มีอะไรอีกไหมคะ
ค่ะ และเป็นสิ่งที่ดีต่อดวงตาและสมองค่ะ
ยกตัวอย่างผลไม้สีเขียวกัน avocado
อะโวคาโดค่ะ
guava
ฝรั่ง
Kiwi
กีวี
Green apple
แอปเปิ้ลสีเขียว
ถูกต้อง ประเภทสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือประเภทที่ 5 เป็นสี blue นั่นก็คือสีน้ำเงินหรือสีครามนะคะ แล้วก็ยังมีสีม่วงอีกนะ ทีนี้ทางโภชนาการมีอะไรบ้างคะอาจารย์พยอม
ผลไม้กลุ่มนี้นะคะช่วยลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็ง แล้วก็ช่วยส่งเสริมหัวใจทำงานดีขึ้นค่ะ
นอกจากนี้ยังช่วยลดความดันโลหิต และก็เพิ่มความจำของสมองได้อีกนะคะ ยกตัวอย่างผลไม้ประเภทที่ 5 blueberry
บลูเบอรี่ค่ะ
โอเค blackberry
แบล็คเบอรี่
blackberry raisin
ลูกเกดค่ะ
โอเค Hi, what the matter อาจารย์พยอม
I feel terrible. I have caught a fever.
You should see the doctor and take some vitamin C.
Good idea.
I hope you feel better. Anyway, have a rest and eat more fruit or vegetable, okay?
Thank you. You too.
Okay, bye bye ค่ะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ บทเรียนของเราสนุกไหมคะ ตอนนี้ก็มาถึงลำดับสุดท้ายแล้วนะคะ คือแบบทดสอบหลังเรียน คิดว่าเด็กๆคงทำได้นะคะ ลองดู
ข้อแรก อาจารย์เอาคำว่า แตงกวา แตงกวา คือคำว่าอะไรเอ่ย cucumber หรือคำว่า cabbage
ข้อที่2น้ำอัดลม soda pop soda pop นะคะกับ Energy Drink เลือกนะคะเลือกดีๆนะคะ
ข้อที่ 3 ฝรั่งคือคำว่าอะไรเอ่ย guava หรือ star fruit เลือกเลยค่ะ
ข้อ4แล้วนะคะ อาจารย์ขอคำว่า ไอค่ะ ไอนะคะ cough cough คำที่2 fever fever
และในข้อสุดท้ายนะคะ อาจารย์ขอคำว่าปลาดุกคำไหนเอ่ย catfish หรือ fermented fish เลือกเลยค่ะ เราจะมาเฉลยกันว่าแบบทดสอบเมื่อกี้ถูกหรือผิดนะคะ ในข้อแรกตอบอะไรเอ่ย แตงกวาคือคำว่า cucumber cucumber นะคะ แปลว่าแตงกวา
ที่2นะคะ น้ำอัดลมใช่ไหมคะ
น้ำอัดลมใช่ค่ะ
ก็คือ soda pop นั่นเอง ค่ะ
soda pop นั่นเอง ส่วนข้อที่ 3 ฝรั่ง ฝรั่งนั่นคือคำว่า guava guava ถูกไหมถูกไหม ข้อที่ 4 อะไรคะ
ข้อที่4นะคะคำว่า
ใช่
ไอค่ะ ก็คือ
ไอ
cough ค่ะ ภาษา
แล้วข้อสุดท้ายนะคะปลาดุกใบขนาดนี้แล้วต้องถูกแล้วแหละปลาดุกนั่นก็คือคำว่า catfish นั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะคะ ในบทของ
บทเรียน Food for Health ค่ะเป็น
ใช่ Food for Health
ไงคะเด็กๆทำกันได้ไหมขอให้เรียนกันอย่างมีความสุขนะคะ
ทำกันได้ไหม
แล้วเราเจอกันที่วิทยาลัยค่ะบ๊ายบาย
ค่ะเจอกันตอนเปิดเทอม อย่าลืมอาจารย์นะ อาจารย์ชื่ออะไร อาจารย์หยกเก่งมากแล้วนี่
อาจารย์พยอมชูบัณฑิตค่ะ
อาจารย์หยกและอาจารย์พยอมนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยเดี๋ยวตอนเปิดเทอมเราเจอกันตัวจริง
เสียงจริงค่ะ
ใช่ยังไงก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ก็
โควิด
ใช
-19 นะคะ อ่ยู่บ้านกักตัวกันนะคะ
ใช่
บ๊ายบา
เจอกันค่ะ
ย
Body, I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Niggas say they.